เฮ้ย
กระเป๋าตังค์ฉันอยู่ไหนเอาคืนมาเลยนะ
กระเป๋าอะไรครับ
แน่แน่ทำเป็นไม่รู้เรื่อง ก็ที่เมื่อกี้พี่แกล้งวิ่งชนผมไง
เด็กวัด
ใช่เด็กวัด
เด็กวัดแล้วยังไงครับ
อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แม่ครับทำไมพี่เขามากวาดในวัดนะครับ
ก็พี่เขาก็คงเป็นเด็กวัดนั่นแหละ แต่อย่าไปสนใจ พาลูกไหว้พระเสร็จแล้วสบายใจไปตั้งใต้ต้นไม้ตรงนู้นกันดีกว่า
ครับแม่
นั่งก่อนลูก โตเดี๋ยวแม่อัพรูปลงเฟซแป๊บนึงนะรูปที่เราถ่ายทำบุญกันเมื่อกี้เนี้ยลูก
โหแม่เรามาทำบุญแล้วต้องลงเฟซอีกเหรอแม่
เซลฟี่กับแม่ก่อนต้องมีรูปสิงโตยิ้ม1 2 3เอ้ยแค่นี้แหละ
แม่เสร็จยังเนี่ยผมหิวน้ำแล้วเนี่ย
อีกแป๊บหนึ่งสิแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
เสร็จยังแม่เนี่ยผมจบเกมหนึ่งแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป ซื้อน้ำกินกันแม่ก็หิวน้ำเหมือนกัน
โอ้ยกวาดซะเมื่อยเลย แขนก็ปวดขาก็ปวดเหลืองานล้างจานอีกเนี่ย เราต้องเติมพลังด้วยน้ำหวานก่อนดีกว่าเราจะได้มีแรงกลับมาทำงาน เฮ้ยขอโทษครับคุณนะเป็นอะไรมากไหมครับ น้องพี่ขอโทษนะ
เดินยังไงเนี่ย
ขอโทษครับ
ไปโต เขาซุ่มซ่าม เป็นไรป่ะ
แม่ผมขอตังค์ซื้อน้ำหน่อยครับแม่
จะกินน้ำอะไรล่ะลูก
น้ำแดงโซดาครับแม่
น้ำแดงโซดาเหรออ่ะได้สิเดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้นะ เฮ้ย กระเป๋าตังค์แม่ละโตอยู่ที่โตหรือเปล่าลูกกระเป๋าตังค์แม่
ไม่มีนะแม่ มีแต่โทรศัพท์เนี่ย
มีไหม ไม่มีเหรอ
มีแต่
อ้าวเมื่อกี้แม่ยังถืออยู่เลย หรือจะเป็นเด็กวัดคนนั้นที่แกล้งวิ่งชนเราแล้วเอากระเป๋าตังค์แม่ไปอะโต
น่าจะใช่นะแม่ ไปแม่ไปเอากระเป๋าตังค์เอาคืน
ไป เดินไปไหนแล้วอะโต
น่าจะอยู่ตรงนู้นนะแม่
ไปลูก
ไปตรงนู้นไปเร็วแม่
สดชื่น อย่างนี้ค่อยมีแรงกลับไปทำงานหน่อย
นี่แม่เจอแล้ว
เฮ้ยใช่จริงๆด้วย
สดชื่น สดชื่น
กระเป๋าตังค์ฉันอยู่ไหนเอาคืนมาเลยนะ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าตังค์ฉันเมื่อกี้นี่ไง
กระเป๋าอะไรครับ
แน่แน่ทำเป็นไม่รู้เรื่อง ก็ที่เมื่อกี้พี่แกล้งวิ่งชนผมไง
แกล้งชนอะไร อ๋อไอที่ชนเมื่อกี้อะนะผมขอโทษคุณน้ากับน้องไปแล้วนี่
นี่มันเป็นแผนแกใช่ไหมไอเด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้านี่ขนาดอยู่ในวัดในวานะเนี่ยอยู่กับพระกับเจ้าซะเปล่าไม่ได้มีอะไรช่วยขัดเกลาจิตใจแกได้เลยเหรอ
อะไรของน้าเนี่ย
เด็กวัด
ใช่เด็กวัด
เด็กวัดแล้วยังไงครับ ถึงผมจะเป็นเด็กวัดแต่หลวงตาเขาก็สอนผมเป็นอย่างดี หลวงตาสอนผมเสมอว่าไม่ให้ลักเล็กขโมยน้อยและห้ามเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองผมไม่ได้เอากระเป๋าของคุณน้าไปหรอกครับ
แกไม่เอาไปแล้วใครจะเอาไปเอากระเป๋าฉันคืนมาเลยนะ
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะครับคุณน้า
โกหกเอากระเป๋าฉันคืนมา
นี่ใช่กระเป๋า
เออใช่ค่ะ
แม่ นี่มันกระเป๋าตังค์ของแม่นี่
ก็ใช่นะสิโต
อ๋อพอดีผมเจอกระเป๋าตังค์อยู่ตรงใต้ต้นไม้อะครับผมไปก่อนนะครับ
นิดนึงนะ
นั่นผมเล่นเกมรอนะครับแม่
เดี๋ยว เซลฟี่กับแม่ก่อนต้องมีรูปสิงโตยิ้ม1 2 3เอ้ยแค่นี้แหละ
เสร็จยังแม่เนี่ยผมจบเกมหนึ่งแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป ซื้อน้ำกินกันแม่ก็หิวน้ำเหมือนกัน
ไป
ของใครเนี่ย เฮ้ยของผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า
เอาไงดีอะแม่
น้าขอโทษนะที่เข้าใจหนูผิดหลวงตาท่านสอนให้หนูเป็นคนดีจริงๆแหละ
ไม่เป็นไรครับคนเราเข้าใจผิดกันได้หลวงตาสอนผมเสมอว่าให้รู้จักการให้อภัย เพราะความโกรธมันก็เหมือนจุดไฟเผาตัวเองแหละครับงั้นไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
น้าขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรครับคุณน้า